ยายธรสานสวิงสู่เบิ่งแน่ขึ้นจอมวิงสู่เบิ่งแน่ค่ะนะเอานี่เริ่มต้นด้วยก็มีด้าย ด้ายหนึ่งเส้นเนาะพี่น้องเอาด้ายเส้นใหญ่ๆก็ได้แต่ว่าอันนี้ของยายธรใส่ด้ายไนลอนล่างสิบ สิบสองเอาใหญ่ๆแล้วมีอันใดก็ใส่อันนั้นค่ะพี่น้องมาเกี่ยวฟันใส่กันให้มันเป็นทบคือจังตามภาพแล้วก็มีปานเนาะพี่น้องเนาะ มีปานแล้วก็ด้ายสานวิงแต่อันนี้ที่ยายธรเฮ็ดปานใหญ่ๆให้เพื่อว่าพี่น้องสิได้เหลียวเห็นสัตว์เบิ่งสัตว์คันสิขึ้นจอมคือจังวิงแท้เลยพี่น้องก็สิเหลียวบ่เห็นเพราะมันตาน้อยแฮงพี่น้อง นี่ละมัดแล้วก็มัดให้มันตูดหากันได้จังซี่เด้อมัดอันแรกให้มันตูดหากันได้แล้วเราก็เอาปานมาค่ะพี่น้องวางทางล่างได้เลย นี่พี่น้องเราจะใส่ทุกสัดส่วนในนิ้วเฮานี่ยกเว้นนิ้วก้อยเด้พี่น้องนี่ล่ะเห็นบ่พาดด้ายไปทางล่าง เด้อเดี๋ยวอันแรกก็สิยายธรเฮ็ดไว้โพดว่าเบิ่งบ่เข้าใจเด้อ นี่นะการเกาะนี่ก็สำคัญเด้พี่น้องเกาะเส้นใดเนาะมันงออยู่จังซี่เกาะบ่ถูกเส้นเวลาดึงมันสิมันสิบ่เข้ามือเด้พี่น้องมันสิเป็นหลมๆเป็นบ่ตึงมือเด้นี่ค่ะพี่น้องเฮาเอาปลายกิมกดลงเอาเส้นนี้เด้อ นี่เอาเส้นนี้ แล้วมากดใส่มือดึงค่ะพี่น้องดึงให้มันตึงๆใส่ปานแล้วเฮาก็ลอดกิมขึ้นมามันสิดังป๊อดโลดเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะปลายด้ายลงไปใต้ปานจั่งสั้นข้างล่างแล้วก็เอาปลายกิมเฮาตักข้างล่างงัดขึ้นมาพี่น้อง งัดขึ้นมาให้ใกล้นี่มันสิเป็นขอดๆเอาปลายกิมเคี้ยนี่เคี้ยเอาแล้วก็เกาะเอาเส้นทางนี้แล้วพี่น้องนี่บ่ดึงดึงเบิ่งใส่ปานมันสิตึงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคันเฮาเกาะว่าถือมันก็สิเป็นโลงเลงดอกมันสิเป็นว่าตึงมือดอกพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่เกาะลงไป ดึงมามันสิเป็นตึงๆมือ บัดนี้เฮาก็ลอดกิมใส่ด้ายที่เฮามาดังป๊อดอันนี้ตัดออกก็ได้เด้อพี่น้องปลายมันโอ้ยที่มันเคียงนี่นี่ เอาไหมเอาไหมครับพี่น้องเอาเบิ่งไหมนี่ครับพี่น้องบัดนี้ยันมือยายธรก็เป็นอัตโนมัติอยู่ดอกอันนิ้วกลางกับนิ้วนางเราเราสิก้อมเอาได้เลยเด้อพี่น้องเห็นบ่ดึงเข้ามาค่ะ เกาะลงไป ให้เบิ่งลายมันนี่เอาเกาะเอาเส้นพี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเส้นนี้บ่ได้เด้เส้นนี้เห็นบ่ ทางลงไปกดลงไปแล้วพี่น้องแล้วก็จับให้มันตึงๆมือมาแล้วเฮาก็ลอดกิมดึงปึ๊ด มาจังซี่ค่ะพี่น้องนี่ บาดที่นี่ยายธรสิเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อนี่ นี่ คันเบิ่งตามภาพผู้เข้าใจง่ายก็เข้าใจง่ายเด้อพี่น้องอืม บ่ลืมความสามารถดอกเนาะ วิ่งเป็นอะไรที่แบบเห็นแต่พ่อแต่แม่ผู้เฒ่าเฮาเพิ่นนั่งเฮ็ดแต่เฒ่าบัดเดี๋ยวเพิ่นเฒ่าแล้วตาบ่ดีเราบ่มีเฮ็ดให้เบิ่งน่ะไปซื้อเอาโลดเฮ็ดยากเพราะว่า เอาแต่ว่าก็อยากทำให้ดูเนาะเพิ่นเฮ็ดจังไดผู้เฒ่าสวิงตะกี้นะพี่น้องนี่ค่ะ ก็ให้ถือเส้นแล้วก็ดึงกลับ พี่น้อง นับเบิ่ง อันแรกนี่ให้ได้สิบสามตานะพี่น้องเด้อให้ได้สิบสามหลักวิ่งนะที่ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดสิบสามหลักกันแล้วพี่น้อง หลายอาจารย์หลายว่าอันนี้สูตรยายธรเด้อหลังจากนั้นเราก็ลูดออกจากปานค่ะพี่น้อง ปานยายธรกับปานไม้สีดึงยากดอกนี่มันก็จะเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง มาที่นี่เฮาเอากระโปงกับนิ้วชี้แตะกันไว้นั่นๆแล้วเฮาก็ปลด แล้วเราก็ค่อยๆดึงเสือกเพราะว่าเมื่อกี้เสือกเส้นนี้เฮาเฮาอันทบกันไว้เนาะพี่น้องเฮาดึงส่วนนั้นส่วนนี้มันก็สิรูดเข้าไปนะเห็นบ่ค่ะนี่ดึงแบบนี้เลยค่ะโอ้ยเคียงส่วนนี้นี่พี่น้อง นี่ เฮาสิค่อยดึงกำแม่นๆมาเฮาค่อยๆดึงค่ะพี่น้องมันสิปืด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 ไปตัว ดีดี นี่ หลังจากหันมันก็สิเป็นวันนึงสิค่ะพี่น้องนี่ล่ะจอมวิงค่ะพี่น้องนี่ ได้จอมวิงแล้วบัดนี้ก็สิสานตัวบัดนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวยายธรสิตัดส่วนออกก่อนค่ะโอ้ยเคียงนี่ส่วนนี้ก็ได้ ถ้าเบิ่งดีๆค่อยๆเบิ่งจังซี่ก็สิเป็นอยู่เด้พี่น้องเออผู้ลางคนก็สนใจอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเป็นอยู่อยากซื้อวิชานี้ไว้นะคันไปซื้อเอาหลายมันสิทิ่มเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ด ก็เฮ็ดไว้ให้มันเป็นจักหน่อยค่ะหลังจากหั่นนะพี่น้องเมื่อกี้เฮาดึงทบไว้ซื่อๆเนาะยายธรก็สิมาตัดออกแล้วก็สิมัดเพื่อความแน่นหนาเพื่อความแน่นของก้นก้นสวิง <laughs> ค่ะพี่น้องนี่มัดมัดจักสองทบเด้อมัดจักสองรอบแบบนี้พี่น้องมัดเข้าไปเลยให้มันแน่นหนา ตืมกันค่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิมาสานค่ะพี่น้อง อันอยู่ในมือตอนนี้ยายธรสิบ่เอิ้นว่าเป็นรอบเด้อพี่น้องว่าเฮาเอาจอบมันน่ะอันนี้รอบแรกบ่ต้องเอาปานพี่โอ้บ่ต้องเอาแขเด้อพี่น้องสานไปก่อนสานให้มันรอบไปก่อน อย่าเพิ่งเอาแต่ว่ายายธรสิมาเฮ็ดอันเก็บขอบนั่นไว้พี่น้องโดยยายธรสิเกาะขึ้นมา สองอันนะอันนั้นน่ะยายธรสิกดลงไปเอาสองห่วงเพราะว่าสิคันเฮาบ่เอาสองสองห่วงนะพี่น้องมันสิห่างหม่องนี่มันยายธรสิกดใส่สองห่วง นี่สานขึ้นมาเลยสานแบบเมื่อกี้ล่ะค่ะแต่ว่ามันสิคิดง่ายกว่ากันคิดง่ายก็รอบวังหันอยู่เด้พี่น้อง คือเฮาเห็นบ่นิ้วกลางกับนิ้วนางของยายธรมันสิเป็นอัตโนมัติเฮาสิ เอาเอาด้ายไปค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็ไป เอาปลายกิ่มแง่ลงหูแล้วก็งัดด้ายขึ้นมาบัดนี้เฮาก็มาเคี่ยวเบิ่งคือเก่าหาหูคือเก่าแล้วพี่น้องเออหาแนวงัดขึ้นมาพอมันเป็นตองๆบัดนี้ก็เอาตัวใดก็ได้แล้วพี่น้องอืมเดี๋ยวเบิ่งคือยากซื่อๆเด้พี่น้องอันแรกๆเห็นบ่แต่ขนาดเอาปานใหญ่ให้ตู้เจ้าเบิ่งปานนี้ยังยังเหลียวบ่เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นยุงๆตาอยู่หั่นนะนี่ แล้วรอบนึงแล้วค่ะเห็นไหมมันจะไม่มีแขรอบนี้เฮายังบ่เอาแขเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันยังมันยังน้อยอยู่ บัดนี้รอบที่สามบัดพี่น้องเฮาสิเริ่มเอาแข อันแรกอันสองอันสาม เอาแขก็คือเฮาเริ่มปุ๊บเฮาก็เอาแขเลยพี่น้องเอาแขเฮ็ดจังไดล่ะยายทองก็เราจะเอาลงรูเดียวกันสองครั้งพี่น้องนี่มารอบนึงเลยบ่นี่เฮาสิจิ้มเข้าไปหู้หู้นี่อีก เห็นบ่ นี่มันก็สิได้เป็นแค่ต้องตอนไว้ดอกพี่น้องแล้วเฮาก็ทำไปอีกทำไปอีกรูนึง นี่ทำมาอีกรูนี่รูนี่เฮาสิบ่เอาแขเฮาสิเว้นตากันไปพี่น้องตานี้ไม่เอาตานี้เอาตานี้ไม่เอาในรอบที่ที่สองเด้อ ไอ้ท้องเขาเอิ้นรอบที่สองแต่แต่เลี้ยวเบิ่งมันเป็นรอบที่สาม อืมเฮาจะบ่เอา ในสิบ สิบสามหลักพี่น้องก็สิได้แค่อยู่หกหลักพอดีพี่น้องนี่รอบที่สองมันสิมีมันสิมีแขน้อยห้อยไว้เลยได้บาดนี้เข้าใจบ่ค่ะพี่น้องเออเข้าใจโลดแล้วมันก็จะมีแขน้อยนี่ การเอาแขนี่พี่น้องตอนน้อยๆสูตรยายธรก็คือเอาเอาแขนี่เอายายธรสิเอาต่อกันเลยเด้ เอาแขต่อๆกันทุกสั้นทุกสั้นทุกสั้นลงไปเลยเด้ มันจังบ่หลงมือใหม่คันเฮ็ดแบบนี้มันสิบ่หลงมันมีอีกแบบสูตรหนึ่งเป็นแขเวียนงามเด้พี่น้องแต่ว่ายายายธรสิบ่บอกแบบนั้นมันจะงงพี่น้องนี่เห็นบ่เฮาก็จะสานลงมาเรื่อยๆโดยแล้วสั้นใดเฮาก็เอาแขลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอาต่อต่อแขกันลงมาเลยแหม่ค่ะพี่น้อง อืมเดี๋ยวเบิ่งตอนจบตุเจ้าก็สิเข้าใจเนาะพี่น้องนี่ ถ้าใครทำพ่อมีความรู้แน่จังน้อยเบิ่งแป๊บเดียวโอ้ยเฮ็ดจังซี่เองสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ แหอันเว้าพื้นอันวิ่งผู้อื่น แม่นเว้าผิดเว้าถูกทั้งแหทั้งวิ่งวะ วิ่งผู้อื่นก็สิบ่ตายใหญ่ปานยายธรเด้ออันนี้ยายธรเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อทำให้ดูเพื่อจะได้เลี้ยวเห็นง่ายจังซี่นะเออ ตาก็บ่ใหญ่ปานวิ่งตาใหญ่ปานนี้ก็บ่ซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องจิ้มลงไปแบบนี้เลย เห็นบ่ก็สานไปเรื่อยค่ะพี่น้อง เอาไปเรื่อยๆได้แขนะพี่น้องเราจะไม่ทิ้มแขนะช่วงนี้เราจะไม่ทิ้มแขแล้วก็ต่อแขต่อแขลงไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่าเฮาสิได้ความกว้างของดากสวิงเฮาเฮาอยากได้กว้างเท่าใดเฮาก็เอาแขไปเท่านั้นพี่น้องเห็นบ่นี่แขมันก็คือหอยจังซี่พี่น้องเราก็จะจิ้มเข้าไปในรูอันนี้สิเห็นชัดกว่าเนาะ สานลงไป หันไปอีกเฮาก็โจกเขาอันเก่านี่ล่ะพี่น้องนี่ แถวใดเฮาก็เอาแบบนี้แถวใดเฮาก็เอาแบบนี้จนกว่าเฮาสิพอใจว่า ก้นวิ่งกว้างเพียงพอละเด้อจังถิ่มแขเด้อพี่น้องอืมจังถิ่มแขนี่ สานไปเรื่อยเลย อันสวิงด่างหนึงก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง เอทอนสิเอาให้เบิ่งซ้ำนี้เด้อสิบ่ได้สานฮอดแล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่มันก็จะมีนี่เฮาสิเฮ็ดแขตรงลงมาจังซี่เลยพี่น้องเห็นบ่มันก็สิได้ทั้งหมด เด้อ ตรงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาสิบ่หลงค่ะพี่น้องเฮาสิบ่หลงตาแขเพราะมันต่อต่อต่อกันมาแหมความกว้างคันขนาดนี้ตรงเพื่อเวลามันเป็นตรงแล้วก็สิขยายออกอีกเด้อพี่น้องมันสิเป็นตรงยงออกไปอีกเด้จะได้ประมาณนี้เห็นบ่มันเป็นตรงยงขึ้นไปจังซี่นี่ คันเฮาพอใจในว่าดากดากกว้างเท่านี้พอแล้วเด้อเฮาก็ทิ่มแขแล้วพี่น้องสานขึ้นตามความยาวที่เฮาอยากได้เลยค่ะนี่นะเป็นจังไดค่ะพี่น้องพอเข้าใจบ่ค่ะเฮ็ดวิงค่ะพี่น้อง